สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิบ่ายนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับจากประเทศญี่ปุ่นนะอันนี้ไม่ใช่ประเทศญี่ปุ่นนะลืมลืมเปลี่ยนเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับอืมอันนี้คือญี่ปุ่นนะครับอืม ครับอันนี้คือญี่ปุ่นครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามนะสำหรับรอบเช้าก็โอเคนะครับผ่านนะ ให้ เจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับเน้นที่เจ็ดแปดเก้านะครับมาเก้าเก้านะเลขอันนี้จะเน้นบนเท่านั้นนะครับเน้นบนเท่านั้นนะใครจะนำไปใช้ล่างด้วยก็แล้วแต่นะครับก็ได้นะครับประมาณนี้แต่ก็มันก็เป็นสูตรที่เฉพาะบนนะครับเฉพาะบนเท่านั้นนะอ่ารอบนี้มีอะไร บ้างก็มาชมกันได้เลยนะครับ สำหรับรอบต่อไปก็เป็นรอบ บ่ายนะบ่ายโมงตรงนะครับบ่ายโมงตรงนะก็ขอให้ทุกท่านพิจารณาก่อนนำไปใช้งานนะครับประมาณนี้นะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวจะชมครับอ่ามาแล้ว วันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายเน้นบนนะครับเน้นบนนะ ห้าหกเจ็ดแปดนะครับขอเน้นที่ ห้าหกเจ็ดนะครับห้าหกเจ็ดนะ ห้าหกเจ็ดในคู่เจาะของเขาก็จะมีเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะครับเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะอ่าเราก็มาเรียงคู่กันนะครับ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ็ดสองสองเจ็ด เจ็ดสามสามเจ็ดนะครับส่วนหกก็หกเก้าเก้าหก หกศูนย์ศูนย์หก หกหนึ่งหนึ่งหก หกสองสองหก หกสามสามหกนะครับตัวรองเอ้ยตัวเด่นสุดก็คือห้านะห้าคู่ของเขาก็จะเป็นหนึ่งสองสามนะครับหนึ่งสองสามนะส่วนชุดวินนะครับชุดวินนะรอบที่แล้วก็เข้าอยู่นะครับชุดวินนะให้สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมันมาห้าสามสามห้าล่างนะครับประมาณนี้นะครับอืมครับ อ่ะเรามาชม ชุดวินรอบนี้นะครับเก้าศูนย์หนึ่งสองสามห้านะครับอ่าขอเลือกที่เก้าศูนย์หนึ่งสองสามห้านะครับตามนี้นะครับส่วนตัวเด่นที่จะมาคู่กับบนนะครับก็จะเป็นหนึ่งสองสามนะครับหนึ่งสองสามจะอยู่ตรงนี้นะอยู่ท้ายๆนะครับอยู่ท้ายๆนะครับอยู่ท้ายๆตรงนี้ครับอยู่ท้ายๆตรงนี้นะครับเด่นบนเน้นบนนะครับตรงนี้นะอืมห้าหกเจ็ดแปดนะครับขอเลือกที่ห้าหกเจ็ดใครชอบแปดก็จัดไปนะครับส่วนคู่ของเขาก็จะอยู่ตามนี้นะครับตามนี้นะครับอ่าครับเรามาชมใกล้ๆกันที่ขาเนี้ยอืมบางท่านก็มองไม่เห็นว่ามันอยู่ไกลนะครับเด่นนะครับเด่นอยู่ตรงนี้นะครับเด่นคู่เจาะนะอ่าเด่นของเขาอยู่ตรงนี้นะครับส่วนห้านี่เป็นตัวเด่นเหมือนกันนะครับอ่านี่เด่นบนนะครับห้าหกเจ็ดแปดนะขอเลือกที่ห้าหกเจ็ดนะครับประมาณนี้นะครับคู่ของเขาก็อยู่ตรงนี้นะครับประมาณนี้ส่วนชุดวินก็อยู่ตรงนี้นะครับประมาณนี้นะครับอ่าครับ ส่วนใครชอบรูดชอบวิ่งก็จัดเลยห้านะครับ รองหกนะอ่าครับตามนี้ห้ารองหกนะครับ นิเคอิบ่ายนะครับ ออกบ่ายโมงตรงนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ เด่นทางนี้นะครับ คู่เจาะทางนี้ วินตรงนี้นะครับส่วนรูดวิ่งตรงนี้นะครับห้ากับหกนะครับอ่าตามนี้เน้นบนนะครับ เน้นบนนะ เน้นบนนะครับ เน้นบนนะครับ เอาหมุนให้อย่างวะ อืมเอาจบ อ่าดูไปนะครับ จดไป เดี๋ยวให้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ อันนี้รอบบ่ายนะครับรอบสุดท้ายนะครับ ครับก็ตามนี้นะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 นะครับ ตามนี้นะครับ ดูไม่ทันดูอีกรอบหนึ่งนะครับ หรือไม่ก็ ครับตามนี้นะครับครับสวัสดีครับ